ก็ชม Mu-X อีกคันนะครับ วันนี้ลูกค้ามีโช้ค Profender อยู่แล้วนะครับ เคยมาใส่ที่เราไปแล้ว วันนี้เข้ามาโหลดเพิ่มนะครับ เป็นทรง สามจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนสปริงนะครับ เป็นสปริงที่รองรับนะครับ แล้วก็ปรับด้านหน้าลงแล้วก็ตั้งศูนย์ใหม่นะครับ เปลี่ยนสปริงนะครับ ด้านหลังแล้วก็เปลี่ยนลูกยางกันกระแทกนะครับ ให้มีความเตี้ยนะครับ ให้รองรับกับรถโหลดเยอะนะครับ เรารอแบบนี้เลยครับ โช้ค Profender นะครับ สเปคโหลดทำได้นะครับ ระยะใช้งานประมาณสี่นิ้วสองนะครับ ยางถึงซุ้มล้อ รอแบบนี้เลย นี่นะครับ ซื้อโช้คชุดเดียวนะครับ เปลี่ยนทรงก็แค่เปลี่ยนสปริงหลังนะครับ แต่ต้องตัดเพิ่มนะครับ นี่นะครับ โหลดได้นะครับ ระยะโช้คเหลือเฟือนะครับ นี่ครับ โอเคครับ